สุดยอดไหมสวยจริงๆเลย วัดเอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นวิหารสีขาวนะครับจากวัดห้วยปลากั้งครับผม สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับที่เข้ามารับชมนะก็อยู่กันใน Channel นะครับ AunAtc นะครับตอนนี้ทุกคนบอกเลยว่าเชียงรายอากาศเย็นและก็เริ่มหนาวแล้วนะครับโอ้โหดูครับบรรยากาศตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่สถานที่ที่เรียกว่ามีเอ่อ เจ้าแม่กวนอิมนะฮะรูปปั้นนะที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะฮะก็คือวัดห้วยปลากั้งนั่นเองเดี๋ยวเอ่อเราดูครับบรรยากาศนะฮะในค่ำคืนนี่เรามาแบบตอนดึกๆนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ ข้างหลังครับผมเจดีนะครับกี่ชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจดีโอ้โหเก้าชั้นแล้วก็ โอ้วัดสีขาวนะครับแล้วก็โอ้โหนี่ครับองค์เจ้าแม่กวนอิมที่แบบว่าสุดยอดมากเลยครับคุณผู้ชมก็มากันแบบ vlog เลยนะฮะก็คือเรามาเที่ยวกันแบบไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปหรอกตอนแรกอะเรามาซื้อข้าวเย็นกินนะฮะแต่ว่าเราบังเอิญมาเอ่อเส้นทางที่ ผ่านนะครับวัดห้วยปลากั้งพอดีแล้วก็เห็นความอลังการงานสร้างแบบนี้เราก็ถือโอกาสครับมาเก็บภาพสวยๆไว้นะครับนี่ผมมากับสองสาวนะครับนี่สองคนนะครับผม โชว์ตัวหน่อยคุณแอริซาและคุณมัชนา โอเคก็ไป ตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูบรรยากาศแล้วกันนะครับ นี่บรรยากาศนะครับตอนเย็นๆครับ ดูครับโอ้โห แต่ว่าเอ่อตรง เจ้าแม่กวนอิมนะครับที่เราเห็นอยู่ยังไม่มีแสงอะไรนะครับยังไม่ได้เปิดไฟหรือเปล่าหรือว่าปรับปรุงอะไรหรือเปล่าตรงนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับนี่เพราะว่า วันที่ผมมาเนี่ยฮะเห็นตรงนี้ไหมครับก็ เอ่อน่าจะปรับปรุงแล้วกันนะวันนี้ก็ มีนักท่องเที่ยวนะฮะเยอะแยะนะครับตอนเย็นนะฮะ แต่ว่าตรงเนี้ยตรงองค์เจ้าแม่กวนอิมน่าจะปิดให้ให้เข้าชมนะผมเท่าที่ผมดูอะตอนที่ผมมาวันนี้นะ อ่ะก็ไปเดินทางกันเถอะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้สาวๆสองคนนี้เป็น ไกด์นะครับเดินเที่ยวแล้วกันนะครับ นี่เลยโหเราไปดูครับบรรยากาศของวัดห้วยปลากั้งนะมีเอ่ออะไรที่น่าสนใจบ้างนะฮะก็ ที่นี่ครับพบโชคนะฮะโอ้โหเช็คอินได้เลยนะฮะ อืมดูพญานาค อันนี้ผมพาเดินดูบรรยากาศตอนเย็นๆก่อนเรามาดูตรงเอ่อเจดีย์นะครับนี่ฮะเพื่อนๆ คือแบบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โห สุดยอดครับผม สวยงดงามมากครับวัดห้วยปลากั้งตอนดึกครับ ดีนะกล้องผมมีกันสั่นนะ โหดูครับความอลังการ โอ้โหสวยสวยสวย ตอนกลางคืนสวยมากเลยครับ ทั้งสองคนว่าไงสนุกไหม
สวยมาก
เรายังไม่ได้เที่ยวกันเลยสนุกแล้วนะ เออสวยมากจริงๆสวยมากเลยครับ นี่มีเด็กๆวิ่งเล่นด้วยตอนเย็น เนี่ยโหเราจะเดินไปที่เอ่อ เจดีย์ก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ก็แสงน้อยครับก็ต้องดูกันแบบบรรยากาศที่เป็นแสงน้อยครับเราอยากจะเข้าไปดูแบบว่าเอ่อตอนเย็นๆนะฮะข้างใน เอ่อเจดีย์นะครับนี่ฮะเราก็เข้าไปดูนะว่าข้างในเจดีย์นะครับ ตอนเย็นๆแบบนี้คือจะมีความเรียกว่า โหทำให้ผมแบบ Amazing แบบ ตื่นเต้นได้มากแค่ไหนนะครับอ่ะตรงนี้เขาให้เราถอดรองเท้านะครับ เราจะถอดรองเท้านะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปนะครับ โอ้ เดินไปเลยครับผมเดินผ่าน มังกรสีทองไปด้วย ดูบรรยากาศแบบดึกๆไปเลยนะโอ้โห ทำไมผมโอ้โหเยอะจังเนี่ยคือเขาแบบมีความงดงามนะฮะมากๆเลยนะครับณสถานที่แห่งนี้นะ โอ้ เชิญนะครับใครที่มาเที่ยวเชียงรายดูลมหนาวโอ้ อุ้ย ได้ยินเสียงลมไหมครับทุกคน นี่เราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ ข้างในนี้พูดเสียงดังได้อยู่มั้ง เราก็ทำตามกฎนะครับ เนี่ย
สร้างโรงพยาบาลข้างล่าง
เอ่อ นี่เดี๋ยวเราทำบุญไปด้วยนะครับ เดี๋ยวองค์เจ้าแม่กวนอิมครับทุกคน ผมอาจจะพูดเบาหน่อยนะครับตรงนี้ อืม นี่เจ้าแม่กวนอิมไม้นะครับ นี่ก็ คนเข้ามากราบไหว้กันนะครับเดี๋ยวผมก็ไปกราบไหว้ด้วยนะ นี่ เราก็ถวายบริจาคโรงพยาบาลด้วยนะครับตรงนี้ครับใครที่มาก็มาร่วมได้เลยนะครับ อ่า ครับผม นี่ เดี๋ยวดูก่อนนี่นี่นี่มาดูบริจาคเลยนี่ บริจาคหนึ่งร้อยบาทรับเสื้อหนึ่งตัวร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งนะครับ อ่ะใครที่มาเที่ยวก็ มากันได้นะครับพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับตรงนี้ แล้วก็ พระพุทธเจ้านะครับ นี่ครับบทสวดนะครับผม นี่บรรยากาศของชั้นสองนะครับ อืม งดงามนะครับ มีความงดงามมากๆ เนี่ยสวยงามครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมแต่ละปางนะครับในวิหารเจดีย์แห่งนี้นะครับ แต่ว่าเรามาตอนดึกเนาะแบบว่าแสงอาจจะ drop ๆลงเยอะนะครับในการถ่ายนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆต้องมาสัมผัสความสวยงาม กันเองนะครับ นี่หลวงพ่อโสธรครับ ก็ตอนนี้ครับอยู่ที่ปรางพระนาคปกครับพระประจำวันเกิดของผมเองวันเสาร์นะครับก็ ขอกราบงามๆนะ ไปชั้นสุดท้ายกัน Let's go อ่ะดูครับบรรยากาศที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือเอ่อ
ขาสั้น
กระจกครับถ่ายตรงไหนก็เห็นนะผมเนี่ยเห็นแบบเอ่อทุกมุมเลยนะครับ โห นี่ทุกคน บรรยากาศครับท้องฟ้าของเชียงรายครับในค่ำคืนที่ดึกมากๆโห อากาศหนาวเหน็บเห็นไหมข้างบนเจ้าแม่กวนอิมครับก็คือเขา เอ่อปรับปรุงนะครับตรงนี้นะก็ไม่ได้ขึ้นไปถ่ายเลยวันนี้เสียดายมากมากๆเลยนะที่มา เนี่ยโอ้โหมือไม้ผมอ่อนหมดครับตอนนี้คือโอ้ยรถคันเล็กมากๆเลยครับข้างล่าง ตื่นเต้นมากไม่กล้าเอาโทรศัพท์หย่อนลงไปครับเดี๋ยวหลุดมือไปทีนี่คือโอ้โหแค่มองลงไปข้างล่างครับทุกคนมองลงไปนี่ก็ขาอ่อนแล้วชั้นสุดท้ายนี่โอ้ สุดยอดนี่ครับนี่คือท้องฟ้าของเชียงรายตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ครับทุกคนก็ลงมาจากครับพระเจดีย์แล้วนะครับแล้วก็ อยู่ที่วัดขาวนะครับสวยมากๆเลยนะนี่โอ้ ไปดู บารมีนะครับของวัดห้วยปลากั้งเลยครับ ก่อนเข้าก็อย่าลืมวัดไข้นะจากพี่เขาด้วยนะ โอ้ สุดยอดไหมสวยจริงๆเลย วัดเอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็น วิหารสีขาวนะครับจากวัดห้วยปลากั้งครับผม นี่ฮะ โอ้ยมี เดี๋ยวเราต้องไปไหว้พ่อกันด้วยนะครับตรงนี้ ประติมากรรมฝาผนังครับ
แต่ถ้าพี่เรียนล้างรถ เป็นไฟที่ข้างๆมา
ทุกคนครับก็ตอนนี้ครับที่เข้ามาในวิหารนะผมแทบตกใจนะครับเห็นรูปปั้นของพ่อนะครับในรัชกาลที่เก้านะครับก็โหกั้นน้ำตาไว้แทบไม่ได้เลยนะครับตรงนี้นะก็ โหขนลุกมากเลยครับขึ้นมาสุดยอดครับตอนนี้ก็ดึกแล้วครับมีแต่พวกเราสามคนที่อยู่ในสถานที่นี้เนาะก็อยากจะขอตัวนะครับ อ่ากลับนะเดินทางกลับเนาะก็สำหรับใครที่มาเที่ยวเชียงรายนะตอนนี้ก็อากาศหนาวนะครับบรรยากาศดีนะครับวันที่ถ่ายคลิปก็เป็น เดือนตุลาคมแล้วกันนะอ่ะก็อากาศหนาวเริ่มมาเยือนนะครับที่ภาคเหนือแล้วนะครับก็วัดห้วยปลากั้งนะครับก็มี สิ่งดีๆนะครับเยอะแยะเลยแล้วกันเนาะก็ผม วันนี้มาคือแบบตกใจและประทับใจมากๆเลยครับที่ได้มาสถานที่แห่งนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับก็ โอเคไม่รู้จะพูดอะไรละกั้นน้ำตาไม่ไหวครับผมแน่นอกนะครับโอเคไปละ ในระหว่างขากลับครับทุกคนก็แวะทานกับข้าวอร่อยๆครับ เนี่ยน้องมัดเรากินข้าวเหนียวโชว์หน่อย อืม ตำปูม้าตำตำปูม้านี่นี่
ไม่มันเป็นน้ำ เนี่ย มาน้ำอี
ไหนไหนให้คุณเอกทานหน่อย
นี่นะคะข้าวเหนียว
โอ้ยโอ้ย อ่ะ
และอย่างนี้เลยค่ะ นัวค่ะ
อืม ได้มากครับผม
ยอด
นะฮะก็ระหว่างทางขากลับนะฮะไก่ทอด ตำถาด ตำปูม้าครับผม อะไรเนี่ย หมูยอทอดนะครับผมต้มแซ่บๆนะครับแล้วก็ผักนะ ปูม้านัวๆ นัวนะครับ อืม อืม อร่อยมาก ระหว่างทางครับ